ในคลิปนี้นะครับ เราจะพูดถึงรถไฟฟ้ากันนะครับ ว่า เหตุผลใดที่ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ผมว่าทุกคนนะมี กำลังทรัพย์พออยู่แล้วแหละที่จะซื้อรถไฟฟ้านะ แต่ผมอยาก พูดในเหตุผลส่วนตัวนะ แล้วก็อยากรู้เหตุผลทุกคนด้วยนะครับ ว่า ทำไมยังไม่ซื้อ รถไฟฟ้าไม่ใช้งานนะครับ หลายๆคนก็อาจจะมีเหตุผล นะส่วนตัวของทุกคนอยู่แล้วนะ ลองมาแชร์กันนะครับ ว่าทำไมยังไม่เลือกซื้อกัน เผื่อมันจะเป็นเหตุผลที่มาช่วยบวกนะครับ ให้สามารถรอรถไฟฟ้าได้ในอนาคตนะครับ หรือว่าถ้ามีคนใดคนหนึ่งมีเหตุผลที่สามารถช่วยหนุน ให้รีบซื้อรถไฟฟ้าได้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับคนอาจจะซื้อมาใช้งานแล้วนะ เพราะว่าคนที่ยังไม่ซื้อรถไฟฟ้าอาจจะมีเหตุผลคล้ายๆกับผมดังนี้นะครับ ข้อแรกนะครับก็คือราคานะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยยังคิดว่าราคายังแพงอยู่นะครับ มันอาจจะเป็น สิ่งที่ ผมอาจจะคิดไปไกลเกินไปนะครับ ว่าเฮ้ย ถ้าผมซื้อรถราคาไฟฟ้าเนี่ยประมาณสมมติว่าประมาณ แปดแสนถึงล้านหนึ่งเนี่ย แล้วในอนาคตเนี่ย ถ้าแบตเตอรี่มันหมดอายุเนี่ย แล้วยังไงต่อ คือ ต้องไปซื้อแบต มาใส่ใหม่ นะครับ ถ้าราคามันเหลือสัก สี่ห้าแสนแล้วออปชั่นจัดเต็มอะได้ไหม นะ ผมว่ามันอาจจะถึงเวลานั้นอะมันต้องมีอยู่แล้วแหละ แต่มันอีกนานไง ก็ถึงเวลานั้นก็ค่อยซื้อก็ได้นะครับ ราคารถไฟฟ้าลงเรื่อยๆ แต่เงินเฟ้อขึ้นเรื่อยๆ เออ แต่ผมว่ามันก็ ถึงเวลานั้นเรามีเงินเยอะแล้วไง เงินมันเฟ้อ นะครับ แต่ลดราคามันลง เราได้กำไร <laughs> ผมไม่รู้ดิ ผมมองอย่างนี้นะ ข้อที่สองนะครับ ก็คือสถานีชาร์จเนี่ย ยัง มีน้อยนะครับ ยังมีน้อยเกินไปสำหรับ ต้องการจะออกต่างจังหวัดนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ย ก็คิดเหมือนผมนะ มีน้อยเกินไป แล้วก็ มัน มันไม่มีแท่อ่ารูชาร์จจอดพอ อย่างเช่น แถวบ้านเนี่ยมีสถานีชาร์จก็จริง แต่ สถานีชาร์จเนี่ยมีแค่ช่องเดียว อย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ ยังหายากอยู่นะ สำหรับต่างจังหวัดจริงหายากอยู่ ข้อที่สามก็คือมันชาร์จนาน คือมันชาร์จที่บ้านมันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก เพราะมันชาร์จอยู่ที่บ้าน นะครับ มันก็รอได้ก็นอน อ่า ไม่มีปัญหา แต่ไปชาร์จข้างนอกนี่สินะครับ มันข้างข้างชาร์จนาน แล้วก็ต้องมานั่งต่อคิวนะครับ ข้อที่สี่นะครับ อาจจะเป็นปัจจัยเรื่องสภาพแวดล้อมนะก็คือน้ำท่วมนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าแบตเตอรี่มันไปอยู่ตรงใต้ท้องรถนะครับ แล้วเราก็รู้อยู่ว่าประเทศไทยเนี่ย หลายๆจังหวัดเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ ตกนิดหน่อยก็ท่วมนะครับ แล้วมันท่วมทีเนี่ยมันใช่มันแค่รอระบายไง แต่มันท่วมในระดับใต้ท้องรถเราพอดีอ่ะ ปิ่มปิ่มอ่ะนะเราว่าปิ่มปิ่มใต้ท้องรถอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ไม่ได้สูงมากถูกปะมันไม่ใช่แบบรถแบบ ยกสูงเหมือนกระบะยกสูงอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ยิ่งพื้นที่ที่สุที่แบบท่วมแบบสูงหนักเลยเนี่ยก็ ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ก็อาจจะมีปัจจัยหักล้างกันได้นะครับ ในข้อนี้ก็คือเราก็จะไม่ขับรถออกไปตอนที่ฝนตก แสดงว่ามันก็จะเป็นข้อต่อไปครับ ก็คือมันต้องเป็นรถคันที่สาม คันที่สี่ของบ้านนะครับ แสดงว่ามันต้องมีรถหลายคันแล้วอะนะครับ เป็นคันที่หนึ่ง เป็นคันที่สอง แล้วก็เป็นคันที่สามนะครับ ซึ่งตัวบ้านผมเองก็มีอยู่แล้วนะ หนึ่งคัน สองคัน เนี่ย คันต่อไปต้องซื้อรถไฟฟ้าแน่นอนนะครับ แต่มันก็ยังไม่มีปัจจัยไหนต้องไปหักล้างกับข้อที่หนึ่งอะที่ราคามันแพงไงนะครับ โอเค ปัจจัยเนี้ยมันก็ครบแล้วแหละนะครับ แต่มันยังมีข้ออื่นที่มันยังขัดปัจจัยข้อนี้อยู่ก็คือ เฮ้ย ผมว่าส่วนตัวผมคิดว่ามันต้องมีรถน้ำมันอย่างน้อยสองคันอะคืออย่างน้อยต้องแบบชัวร์ เอาชัวร์ไว้ก่อนอะเผื่อมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย ผมว่ามันก็ยังมีรถน้ำมันใช้อะนะครับ ข้อต่อมาก็คือ part อะไหล่รอค่อนข้างนานนะครับ เห็นจริงๆผมก็ตามกลุ่มรถนะ หลายๆยี่ห้อนะ คือพอมันเกิดเคสหรือเกิดอะไรขึ้นมา ผมรู้สึกว่ามันอาจจะต้องรอนาน ขนาดจะผลิตรถเพื่อออกมาส่งมอบลูกค้าให้ทันคนจองเนี่ย มันยังแทบจะไม่ทันเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดเคสขึ้นมาหนักๆเนี่ย มันต้องรอนานขนาดไหน ต้องรออะไรยังไงนะครับ ถ้ามันมีเคสเกิดสักสิบเคส แล้วมันซ่อมเร็วสักเก้าเคสอย่างเงี้ย ผมจะหักล้างข้อนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามองดูแล้วก็รอนานอะนะครับ ขนาดส่งมอบยังนานอยู่เลย ไม่รู้ว่าคือเขาไม่มีบอกอะครับว่า ถ้าค่ายรถเขาบอกว่ามีความมั่นใจโชว์แบบ part อะไรโชว์แบบเป็น store เลยแบบโอ้โหมีรอเลย เพียบเลยอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเกิดความมั่นใจแต่ก็ยังไม่มีใครโชว์แบบ store part อะไรให้เห็นอะไรเงี้ย หรือว่ามีเคสแบบซ่อมสามวันเสร็จห้าวันเสร็จอะไรเงี้ย ถ้ามันมีเคสอย่างเงี้ยสัก สิบเก้าในสิบเคสเนี่ยเออเราจะมั่นใจเลยว่าเออมันถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอนึกออกปะ มันเกิดขึ้นได้อะแล้วถ้ามันเกิดขึ้นกับเราแล้วเราต้องมารอนานนะเราไม่มีรถใช้ทำไงอะ ถูกไหมครับ ข้อต่อมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับประกันนะประกันแพง ต้องรอให้รู้สึกว่าประกันมันถูกกว่านี้ลงมาหน่อยคือตัวเลือกช้อยประกันก็น้อยด้วย แล้วราคา ต่อประกันก็ค่อนข้างแพงด้วยนะครับ มันก็เลย หลายๆอย่างนะครับ ข้อต่อมาก็คือ เกี่ยวกับ อายุแบตเตอรี่ถ้ามันหมดอายุไปแล้วนะครับ ถ้าแบตเตอรี่รถไฟฟ้าเนี่ยมันหมดอายุแล้วเนี่ย แล้วมันยังไงต่อ นะครับคือต่างประเทศอ่ะเขาใช้กันมานานแล้วเราก็เห็นมาแล้วนะหลายๆคนก็เห็นแล้วว่าแบตเตอรี่ถ้ามันหมดอายุ รถคันนั้นก็คือ มันก็วิ่งไม่ได้เลย ต้องซื้อแบตเตอรี่มาใส่ใหม่ซึ่งแบตเตอรี่ก็ราคาพอกับรถเลย นะครับ ข้อนี้มันผมว่า บางคนก็บอกว่าก็ใช่ไงคุณขับมาจนคุ้มแล้วไง ก็เอาค่าน้ำมันน่ะที่หักล้างกันไปก็ไปซื้อแบตเตอรี่ใหม่มาใส่ไม่ก็ซื้อรถคันใหม่มาทดแทนผมว่ามัน ตรรกะของผมมันยังไม่ใช่อ่ะนึกออกปะคืออย่างน้อยมันต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ราคาถูกกว่าไหนกว่านี้ได้นะครับแล้วข้อต่อมาข้อสุดท้ายคือราคาแบตเตอรี่นี่แหละ เราจะรู้ได้ไงว่าราคาแบตเตอรี่มันจะราคาถูกลง นะครับ ถ้าเราพูดตามความสมเหตุสมผลเนี่ย มันก็มีความสมเหตุสมผลย้อนแย้งอยู่สองข้อในตัวผมเหมือนกันนะว่าก็ใช่ไงก็แบตเตอรี่มือถือเนี่ยมันยังถูกลงเลยแล้วทำไมแบตเตอรี่รถมันยังไม่ถูกลง นะครับข้อที่สองก็คือ แบตเตอรี่รถ มันผลิตยากนะคนอาจจะรู้ว่ารถคนบางคนอาจจะรู้นะว่าแบตเตอรี่รถมันผลิตยาก ในเรื่องในเมื่อแบตเตอรี่รถมันผลิตยากแล้วเนี่ย แล้วรถมีความต้องการเยอะ แล้วมันราคามันจะถูกลงได้ยังไง เนี่ยมันก็มีเหตุผลตรรกะที่ย้อนแย้งในหัวอยู่สองข้อเนี่ยเฮ้ยใช่เฮ้ยเดี๋ยวมันราคามันต้องถูกลง ไอ้ข้อที่สองเอ้ยมันจะถูกลงได้ยังไงอ่ะก็คนยังต้องการเยอะอยู่เลยอ่ะ ถ้ามันจะถูกลงอุปสงค์อุปทานมันต้อง ตัดหักล้างกันถูกไหม มันต้องมีการผลิตเยอะมากกว่าคนใช้ถูกไหมราคามันถึงจะลง หรือมันตกรุ่น แต่ตอนเนี้ย คนใช้มันมากกว่าคนผลิตอ่ะ ผมก็ยังมองไม่ออกว่ามันจะถูกลงได้ยังไงไง นะครับนี่ก็คือเหตุผล นะครับที่ยังไม่ซื้อรถไฟฟ้าสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นไม่รู้ยังไงนะก็เหมือนผมหรือเปล่านะไม่รู้ว่าคิดเหมือนผมหรือเปล่า นะครับก็ลองพูดคุยกันดูนะครับแต่บางทีมันอาจจะมีเหตุผลอะไรที่มันมาหักล้างกันได้ในอนาคต ที่จริงผมจะรออีก สี่ห้า ปีบางทีปีหน้าอีกสองปีอาจจะซื้อเลยก็ได้ นะครับถ้ามันมีเหตุผลอะไรที่สามารถมาหักล้างข้อจำกัดที่เราคิดเอาไว้ได้ นะครับที่มีแบบสัก สองสาม ข้อที่พูดไป เออมันแล้วก็ช่วงจังหวะนั้นมันเหมาะสมที่เราจะซื้อพอดีอ่าเราก็ซื้อเลยอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะเราก็ไม่รู้หรอกข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ บางทีมันอาจจะเกิด ภัยพิบัติอะไรเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่มันแย่กว่านี้ทำให้มันผลิตยากกว่านี้ก็ได้ นะครับ มันเกิดขึ้นได้หมดนะก็โอเคนะครับเกี่ยวกับเหตุผลนะทำไมยังไม่ซื้อรถไฟฟ้านี่ก็เป็น เหตุผลส่วนตัวนะที่ใครๆก็คิดกันได้นะครับ แล้วทุกคนนะคิดยังไงครับก็ลองพูดคุยกันได้นะครับ